ค่ะวันนี้จะมาสอนวิธีการเข้าแอป mymo นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยจำรหัสไม่ได้กดรหัสหลายครั้งนะคะ จนทำให้แอปล็อกแล้วเข้าไม่ได้เนาะเขาบอกว่าให้ไปติดต่อสาขา ซึ่งเราค้นหาจากแอปของธนาคารออมสินนะคะ เขาบอกว่ามี สอง วิธีค่ะ วิธีที่ หนึ่ง ก็คือแจ้งความประสงค์เนาะแล้วก็วิธีที่สองเนี่ยให้ไปที่ธนาคารออมสินทุกสาขาเลย พร้อมหลักฐานแสดงตน หลักฐานแสดงตนที่มีก็คือ สมุดบัญชีกับ บัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ซึ่งวิธีแรกเนี่ยเราลองโทรไปแล้วเนาะเขาก็บอกว่ามีวิธีเดียวก็คือไปที่ธนาคารสาขาไหนก็ได้นำสมุดบัญชีกับนำบัตรประจำตัวประชาชนไปให้เขาทำให้นะคะ ซึ่งนั่นก็คือเอาจริงๆก็มีแค่วิธีเดียวนั่นแหละค่ะ โดยที่เมื่อเราไปแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยไปกดบัตรคิวตรงประเภทแบบสมุดเงินฝากทำบัตรทำบัญชี เอ ที เอ็ม อะไรแบบนี้ค่ะ กดตรงรายการนี้นะคะ กดไปก็บอกเขาว่าทำแอปอะไรไม่ได้ เขาก็จะจัดการให้เราค่ะ ถ่ายรูปเอยอะไรเอยเซ็นเอยนะคะ อ่าแล้วถ้ากรณีที่สมุดบัญชีเราหาย แล้วเราไม่มีสมุดบัญชีเรามีแค่บัตรประจำตัวประชาชน รวมถึงบัตรเครดิตอะไรพวกนี้เราก็ไม่มีนะคะ เราก็ต้องไปแจ้งความค่ะ สมุดบัญชีสูญหายเนาะแล้วก็นำใบแจ้งความเนี่ยมาที่ธนาคารนะคะ ก็จะเสียค่าธรรมเนียมในการออกสมุดใหม่ให้ ห้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ แต่ถ้าในกรณีที่สมุดบัญชีของเราไม่ได้หาย แต่ว่าไม่ได้อยู่กับเราอยู่กับต่างจังหวัดหรือว่าอยู่กับคนอื่นนะคะ ก็ให้เขาถ่ายรูปส่งมาได้ค่ะ ถ่ายเป็นหน้าเอกสารสมุดบัญชีนะคะนำไปที่ธนาคารพร้อมบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ ซึ่งลองดูนะคะว่าวิธีนี้จะทำได้หรือเปล่า แต่ในการติดต่อทำแอปใหม่นั้นนะคะ จะมีข้อแม้ก็คือ เบอร์ที่เราใช้สมัครกับแอปอะค่ะ ต้องเป็นเบอร์ที่เรามีอินเทอร์เน็ตอยู่ด้วยนะคะ เพราะมันต้องใช้ในการยืนยันตัวตนส่งรหัส โอ ที พี รวมถึงการเปิดอินเทอร์เน็ตในการเข้าแอปเนาะ ถ้าสมมติว่าเบอร์ที่เรามีเน็ตเนี่ย มันไม่ใช่เบอร์ที่เชื่อมกับ แอปธนาคารนั้นนะคะ เราก็สามารถแจ้งความประสงค์ให้กับธนาคารได้ค่ะ ในการเปลี่ยนเบอร์ให้มันตรงกับเบอร์ที่เรามีเน็ตได้ค่ะ ซึ่งธนาคารเขาก็จะดำเนินเองให้เราตอนนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ไขนะคะสำหรับคนที่เข้าแอป mymo ไม่ได้เนาะทำได้หรือไม่ได้ติดขัดปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ บ๊ายบาย